สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ใต้ต้นมะกรูดนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทดลองในการปักชำใบมะกรูดด้วยยอดกันค่ะ เราจะใช้กิ่งอ่อนหนึ่งกิ่งนะคะ แล้วก็กิ่งแก่อีกหนึ่งกิ่งค่ะ เรามาทดลองกันดูนะคะ ว่ากิ่งไหนจะติดหรือไม่ติดทั้งสองเลย เราจะทดลองในการชำในรูปแบบของใบโหระพานะคะ ตัดหนามออกไปก่อน เราจะตัดปลายตรงนี้แหลมๆ ต้องลองค่ะ แล้วเราก็จะปักกิ่งตัวนี้ให้ถึงตรงข้อตรงนี้นะคะ นี้เนตว่าเนตจะปักให้ถึงตรงข้อนี้ค่ะทุกคน ดินที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ อันนี้คือชุ่มน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็นำกิ่งไปปักเลยค่ะ อันนี้กิ่งแก่ ส่วนต้นนู้นคือกิ่งอ่อน ใส่ไปในถุงแบบนี้อีกทีนึง ใช้วิธีการลดการคายน้ำนะคะ แบบนี้เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน ใส่ถุงซิปแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปวางไว้ตรงที่ร่มๆ เรามาลุ้นดูนะคะว่าติดไหม สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 สิงหานะคะ จะพาทุกคนไปดูค่ะว่าใบมะกรูดที่เราชำเอาไว้ติดไหม ไปลุ้นกันค่ะ นี่ค่ะ เขียนวันที่ไว้เรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม 66 ผ่านมาประมาณ 16-17 วันวันนี้ค่ะ ดูกันนะคะ โอ้ยยังสดอยู่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะเอาออกมาไว้ข้างนอกแล้วค่ะ ให้มันได้รับอากาศ นี่แน่ แตนแตนแตน โอ้ยยังสดอยู่เลยอะ แต่ไม่เห็นรากเลยทุกคน หรือเราใส่ดินเยอะเกินไป สรุปผลการทดลองปักชำใบมะกรูดด้วยยอดของเราครั้งนี้สำเร็จไปด้วยดีค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ให้มันแข็งแรงก่อน แล้วค่อยเอาไปลงดินค่ะ เอาไว้ใกล้ๆรดน้ำตรงนี้ละค่ะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ ที่เพาะด้วยเมล็ด เป็นพันธุ์ใหญ่มากจำชื่อมันไม่ได้ละ พี่ชายส่งมาจากทางเหนือค่ะ